เป็นคนจนหรือรวยไม่เกี่ยวจุดเดียวที่ทำให้คนต่างกันคือคนที่ทำแค่เพื่อตัวเองกับคนที่เกิดมาเพื่อให้เท่านั้นนะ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  ปัญญา พาไปที่สว่างภูมิปัญญาต้องพาผู้คนหลุดพ้นเป็นคน คนดีๆมีอยู่เป็นครูผู้เกิดมาเพื่อให้ความฝันนะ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  นะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินนะครับวันนี้สตางค์จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับศิลปศาสตร์การต่อสู้ประจำชาติไทยในแบบฉบับของครูกฤษณ์ ฤทธิ์เดชาครับ
ส่วนเตรียม ทั้งหมดนั่ง ครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับกับการอุ่นเครื่องให้ร้อนก่อนที่จะทำการเรียนศิลปะการต่อสู้วันนี้รายการภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินเต็มใจนำเสนอเรื่องราวของศิลปศาสตร์การต่อสู้ของครูกฤษณ์ ฤทธิ์เดชาครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่ 3 ด้านศิลปกรรมศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยซึ่งเอกลักษณ์โดดเด่นของครูกฤษณ์นั้นจะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการต่อสู้ป้องกันตัวกระบี่กระบองมวยไทยและมือเปล่าเป็นกรณีพิเศษส่วนสถานที่ในการฝึกสอนของครูกฤษณ์นั้นได้ใช้อาคารภายในวัดศรีนวลธรรมวิมลซึ่งได้รับความกรุณาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโรให้ใช้สถานที่แห่งนี้เพื่อถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้ให้แก่เยาวชน และทุกๆวันอาทิตย์เด็กๆน้องๆเยาวชนเหล่านี้ก็จะมาพร้อมหน้าพร้อมตาฝึกปรือวิทยายุทธจากครูกฤษแต่ครูกฤษนั้นไม่ใช่เพียงแค่ฝึกให้เก่งในเรื่องการต่อสู้เท่านั้นครูกฤษยังได้ใช้เวลาในการอบรมลูกศิษย์ให้เป็นคนดีรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักคุณของบิดามารดาครูบาอาจารย์และที่สำคัญรู้จักกตัญญูและตอบแทนคุณของประเทศชาติอีกด้วยครับ
ศิลปศาสตร์การต่อสู้
นี่แหละครับเรียกว่าศิลปศาสตร์การต่อสู้และตอนนี้นะครับสตางค์ก็อยู่กับคุณครูกฤษณ์ฤทธิ์เดชาครูสวัสดีครับ
เนี่ย ครับ ครับสวัสดีครับแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ
และที่สำคัญคุณผู้ชมครับใครจะเชื่อล่ะครับว่าคนที่ฝึกสอนเด็กๆนะครับให้รู้จักศิลปะการต่อสู้แต่คุณครูเองนะครับมีมารยาทที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าสุภาพมากๆเลยละครับไม่ว่าจะเจอใครทุกคนถ้ารู้จักครูกฤษณ์ฤทธิ์เดชาจะเห็นภาพนี้เป็นประจำเวลาครูกฤษเจอใครก็สวัสดีครับ
ครับ
ใช่ไหมครับคุณครู
<laughs> ครับ
คุณผู้ชมครับทำไมในความอ่อนถึงมีความแข็งครับครู
กับโบราณท่านสอนว่าถ้าจะอ่อนอ่อนให้เป็นดังเส้นไหม เอาไว้ใช้ผูกเสือโคร่งเพื่อโยงเคี่ยนแต่ถ้าจะแกร่งก็ให้แกร่งดังวิเชียรเอาไว้เจียนตัดกระจกได้ดังใจ
โอ้โห
นะครับพ่อแม่ท่านยังสอนอีกว่า ธรรมดาเนี่ยเป็นธรรมดาของธรรมชาติ นะคนที่เก่งจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ช่วยเหลือเจือจานผู้ที่ต้อยต่ำกว่า แต่คนที่ไม่เก่งมักจะยิงพยองพองขนเหมือนกับแมงป่อง ซึ่งผลสุดท้ายก็จบชีวิตด้วยความตายทางนั้นเพราะนั้น อย่าเป็นคนกล้าที่ประมาทแต่จงเป็นคนขลาดที่สู้ตาย นะครับอันนี้ท่านสอนไว้เราก็จดจำมาเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเอง
นี่แค่นิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับสะท้อนจิตเลยนะคุณครูเนาะเรียกได้ว่าคุณครูเองเนี่ยอ่อนที่สามารถที่จะแบบ
นะครับ
มีชั้นเชิง
ครับก็บอกเราทำให้ดูเนี่ยเป็นตัวอย่างเพียงครั้งเดียวดีกว่าสั่งสอนด้วยวาจาร้อยครั้งพันครั้ง เราจะสอนลูกศิษย์ให้รู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตนเราต้องทำให้ศิษย์ดูก่อน เราจะเจอผู้ปกครองเจอคนอื่นเราก็ต้องสวัสดี เจอใครพบใครไหว้ทักสวัสดีจะพูดจาพาทีมีครับค่ะ ถ้าทำอะไรให้โกรธก็ขอโทษนะหากใครให้ของชอบก็ต้องขอบคุณ เพราะนั้นสามคำเนี่ยสวัสดีครับขอโทษครับขอบคุณครับมันเป็นณเมตตามหานิยมใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็เมตตาเนี่ยแหละเราจึงพยายามสอนให้เด็กเนี่ยสามคำนี้จำไม่ได้แล้วปฏิบัติให้ได้มันเป็นเมตตามหานิยมและเป็นคาถาแคล้วคลาด
และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคนอื่นคนทั่วไปไหว้สวัสดีขอบคุณเนี่ยยังไม่น่ากลัวเท่ากับครูกฤษไหว้เหตุผลหลังจากที่ครูไหว้เสร็จแล้วจะมา
ใช่ครับเพราะการไหว้เนี่ยนอกจากเป็นการลดทิฐิลดแรงกดดันแล้ว เขาจะตบเราหรือกำหมัดจะชกเราสวัสดีครับเขาจะชะงักเลยอะไรวะเรา จะชกเขาแต่กลับมาไหว้เราช่วงชะงักนี่แหละครับสวัสดีครับเสร็จแล้วจากมือพนมเป็นกำแบบเอื้อเปรี้ยงเหงือกจ๋าฟันลาก่อน
เหงือกจ๋าพันลาก่อนเลยครับคุณผู้ชม
นะครับ
โอ้
เนี่ย
กำมือครูถ้าโดนกรามสตังค์รับรองว่าชาตินี้ไม่ต้องพูดกันแล้วครับครู
ครับเพราะนั้นเราอยากจะชกหน้าใครสักคนเนี่ยสมมุติว่าเป็นศัตรูกับเราเนี่ย ถ้าเราก้าวร้าวขึ้นไปกาดมวยเข้าไปเราจะไม่ได้ชกเลยเขาจะระวังตัว
ครับ
เพราะนั้นโบราณบอกว่าเราเป็นมวยอยากกาดมวยให้คู่ต่อสู้เห็นเป็นไม่เป็นเขาป้องกันตัวไว้ก่อนอ้าวนี่มาเอาเราแน่
แต่ถ้าเกิดว่าอ่อนน้อมไปเนี่ย
อ่อนน้อมถ่อมตนอ้าวสวัสดีครับพี่โอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ไม่ทันระวังตัว ครับ
โอ้ยสบายดีเลย โอ้พี่ไปอยู่ที่ไหนมาเขากำลังปั๊บโอ้โอ้เปรี้ยงเราเปรี้ยงเลยครับเนี่ย
ไป <laughs> เอ๊ะอย่างนี้เรียกว่าตีเผลอป่ะครับครู
เอาไหมอันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นถึงพองว่าการต่อสู้มันเป็นศาสตร์
ครับ
ศิลปศาสตร์ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ต้องเอาด้วยคาถา
คุณผู้ชมครับการต่อสู้เป็นศิลปศาสตร์คำว่าศิลปศาสตร์เนี่ยมันมีศาสตร์ของการเรียนรู้
ใช่ครับ
ครูกฤษบอกว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา
คาถา เนี่ยครับ
นี่เป็นคำที่โบราณสอน
โบราณสอนมานะครับอย่างเช่นว่าบางคนคิดว่าเรามาเรียนการต่อสู้เนี่ยจะต้องยุติคู่ต่อสู้ด้วยหมัดเท้าเข่าศอกหรือมีดพระคาถาขวานต้องต่อสู้กันต้องตายกันไปข้างหนึ่งแพ้ไปข้างหนึ่ง
ครับ
ถึงจะเรียกว่าการต่อสู้ไม่ใช่
ครับ
การต่อสู้ที่เราสอนเนี่ยเราให้สอนไว้ป้องกันตัวในยามวิกฤต เพราะฉะนั้นการใช้กำลังเป็นวินาทีสุดท้าย
อืม
แรกๆคือมาเราใช้วาทศิลป์สมมติ
อืม
เราที่เปี่ยวดึกและเรียนมาดึกนั่ง ยืนคอยรถเมล์อยู่เปลี่ยวโอ้แถวนี้มีฉกชิงวิ่งราวมีจี้ปล้นลวนลามข่มขืนเยอะแยะ
ครับ ครับ
ใจไม่สบายเกิดมีไอ้หนุ่ม มาเลยไอ้หนุ่มเนี่ยหวังที่จะมาแทะโลมแล้วก็ชิงทรัพย์นั่นแหละ
ครับ ครับ
แต่เขาต้องหาเหตุถึงจะก่อเหตุ
ครับ
เอาไปไหนมาแล้วน้องสาว อันนี้เอ้ยเราอยู่คนเดียวมาเกี่ยวปาราสีเรานี่หว่าไปหาแม่มึงสิ
โอ้โหโดนเลย
ผมถามว่าพูดนี้ผู้ชายโกรธไหม
โกรธ
ลูกผู้ชายตายได้หยามไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห
ครับ
พอบอกไปหาแม่ที่เอาเลยได้เหตุแล้วเขาทำร้ายเราทันทีเนี่ยอย่างนี้ไม่ใช่ป้องกันตัวหาเรื่องใส่ตัว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในกรณีอย่างนี้มีคนมาเกี่ยวปาราสีถาม พูดเขาดีๆพี่เนี่ยหนูเรียนดึกวันนี้บังเอิญกลับดึกเนี่ย
ครับ
รถลาก็ไม่มีหนูใจไม่ดีแถวนี้ก็มีข่าวเยอะ
ครับ
พี่มาหนูดีใจจังเลยพี่
ครับ
พี่เป็นที่พึ่งของหนูพี่เป็นเพื่อนหนูหน่อยนะ
ครับ
ส่งหนูขึ้นรถเมล์ก่อนโอ้โหเราจะมาแตะอังเขาพอมาเจอเขายกย่องคุณงามความดีทำไม่ได้
คิดร้ายนี่กลายเป็นดีไปเลย
ผู้ร้ายกลับใจทันทีเลยใช่ไหมฮะไม่กล้าทำเนี่ยแหละวิธีการป้องกันตัว
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยที่เราเข้าใจว่าการต่อสู้หรือว่าศิลปศาสตร์การป้องกันตัวประจำชาติไทยเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การออกแรงใช่ไหมครับครู
ครับ ไม่ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญเราจะเจาะลึกเรื่องราวของครูกฤษมากกว่านั้นแต่ตอนนี้คุณผู้ชมครับ
นะครับ
น้องๆเรียกร้องแล้วว่า
ครับ
จะโชว์ศิลปะการต่อสู้ต่อหน้าคุณครูเพื่อ ให้คุณครูชื่นใจ
ครับ
ไปดูน้องๆกันนะครับ
ครับผมครับครับครับเรียนเชิญครับ
ครับผม คุณผู้ชมครับเรามาเชียร์และก็มาให้กำลังใจน้องๆในการที่จะโชว์ศิลปะการต่อสู้นะครับ กำลังซักซ้อมแล้วก็ ดูจังหวะกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพลาดอาจจะเป็นอันตรายได้ครับ
เป็นคนจนหรือรวยไม่เกี่ยวจุดเดียวที่ทำให้คนต่างกันคือคนที่ทำแค่เพื่อตัวเองกับคนที่เกิดมาเพื่อให้เท่านั้นนะ ปัญญา พาไปที่สว่างภูมิปัญญาต้องพาผู้คนหลุดพ้นเป็นคน คนดีๆมีอยู่เป็นครูผู้เกิดมาเพื่อให้ความฝันนะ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  นะ
เอานะครับ ที่ พวกเราได้ แสดงออกในวันนี้ นะมันเป็นภาพสะท้อน นะสะท้อนไปเมื่อ400หรือ500ปีที่แล้ว นะครับที่บรรพบุรุษของเราเนี่ย ได้ฝึกปรืออาวุธต่อสู้เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินผืนนี้ เราเป็นการถ่ายทอดจิตวิญญาณของบรรพบุรุษ นะครับเพราะนั้น เราถ้าเราไม่จรรโลงและอนุรักษ์ศิลปะแขนงนี้ ต่อไปหมด นะครับเราจะเห็นว่า พม่าเป็นคู่สงครามกับเรามา316ปีแต่ปัจจุบันเนี่ยศิลปะแขนงเนี่ยในพม่าไม่มี เพราะอะไรเพราะพม่าตกบนเมืองขึ้นของอังกฤษถึง62ปี การที่จะขอมีดทำครัวเนี่ยมาหั่นผักหั่นเนื้อ ต้องขออนุญาตจากรัฐบาลอังกฤษ นะครับลาวเขมรเป็นบ้านพี่เมืองน้องของเรา นะครับบางครั้งกระทบกระทั่งเหมือนลิ้นกับฟันทุกวันนี้ในลาวเขมรไม่มีศิลปะการต่อสู้แขนงนี้ เพราะว่าลาวเขมรตกไปเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสเหมือนกัน การเป็นขี้ข้าเขาเนี่ยเขาจะให้เราทำแบบอิสระไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ก็ล่อยหลอตายไปทุกวันทุกวัน
ถ้อยคำวาจาที่กลั่นออกมาจากห้วงสำนึกให้ลูกหลานไทยได้ระลึกถึงพระคุณของบรรพบุรุษที่ทำหน้าที่ปกบ้านป้องเมืองให้ชนชาติไทยได้อยู่รุ่งเรืองมาจนทุกวันนี้ดูเหมือนว่าคำของครูจะปูทางให้ลูกหลานได้รู้จักและรู้รักกตัญญูตอบแทนเชิดชูแผ่นดินเกิดแผ่นดินที่ให้กำเนิดก่อและเกิดร่างกายจิตวิญญาณฟังแล้วมันช่างจับจิตต้องใจเป็นยิ่งนัก
การเป็นขี้ข้าเขาเนี่ยเขาจะให้เราทำแบบอิสระไม่ได้
ครูกฤษ ฤทธิ์เดชาทำหน้าที่ถ่ายทอดวิชาความรู้เหล่านี้มาไม่ต่ำกว่า 50 ปี โดยไม่มีค่าจ้างหรือว่าเงินเดือนใดๆทั้งสิ้น แถมยังเลี้ยงดูปูเสื่อลูกศิษย์ด้วยเงินของตัวเองอีกด้วยครับ นี่แหละครับจิตวิญญาณของการเป็นผู้ให้มันช่างยิ่งใหญ่และแรงกล้าจริงๆครับ คุณผู้ชมครับเรื่องราวของครูกฤษยังไม่จบเพียงแค่นี้ สัปดาห์หน้าสตังค์จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยเจาะลึกถึงที่มาของจิตวิญญาณการให้จิตวิญญาณของครูภูมิปัญญาไทย เราไปดูภาพตัวอย่างกันครับ
เป็นคนจนหรือรวยไม่เกี่ยวจุดเดียวที่ทำให้คนต่างกันคือคนที่ทำแค่เพื่อตัวเองกับคนที่เกิดมาเพื่อให้เท่านั้นนะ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  ปัญญา พาไปที่สว่างภูมิปัญญาต้องพาผู้คนหลุดพ้นเป็นคน คนดีๆมีอยู่เป็นครูผู้เกิดมาเพื่อให้ความฝันนะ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  นะ
การเป็นขี้ข้าเขาเนี่ยเขาจะให้เราทำแบบอิสระไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ก็ล่อยหลอตายไปทุกวันทุกวัน ทุกวันนี้สังคมเราเนี่ยผมเรียนตามตรงว่าขาดความสุข สังคมอ่อนแอ นะครับเพราะ เราเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน นะผมจะสอนเด็กให้มีจิตเป็นสาธารณะเห็นประโยชน์ของคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่นก่อน ไอ้ประโยชน์ของเราเมื่อไหร่ก็ได้